ครับก็สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2565 นะครับ วันนี้มีไม้นะครับชวนชมนะครับโขดใหญ่ๆอ้วนๆนะครับมาขายมาจำหน่ายกันในราคา 10 ต้นนะครับบางชุดนี่มี 11 ต้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นต้นคู่นะครับ 10 ต้นนะครับ 1,000 บาทรวมส่งแล้วนะครับรวมส่งแล้วนะครับส่งฟรีนะครับนะ แล้วก็จะมี แต่ชุดที่ใหญ่ๆนะครับไม่ใช่ชุดที่ใหญ่ต้นใหญ่ๆนะครับบางต้นนี่ใหญ่เลยนะบางต้นนี่ก็กิ่งยาวนะครับบางต้นนี่ก็เป็นพุ่มนะครับเป็นไม้2-3 ตัดเอ้ยโทรศัพท์ มีโทรศัพท์เข้านะครับเรียกแฟน รับโทรศัพท์ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่า2 ตัด 3 ตัดนี่เขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับที่ผมหมายถึงว่าตัดมีดที่2นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมนะครับ พอเขาตัดปั๊บแล้วมันจะแตกกิ่งมา 3-4 กิ่งอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่า มีด2นะครับเนาะเอามาดูชุดหนึ่งนะครับชุดที่1นะครับนี่ก็อย่างนี้ครับชุดที่1ให้ดูภาพรวมนะครับ นี่ นี่ขาวนะครับมีขาวแล้วก็มีด่างตัวนี้นะครับด่างตัวนี้ส่วนด่างตัวนี้เป็นดอกแดงนะครับแดงคล้ายๆกับแดงแบ็คเลสนะนี่ดูนี่ยังไม่บานยังบานไม่เสร็จนะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ ผมต้องรีวิวไปแบบ รวดเร็วหน่อยนะครับนี่ดอกอย่างนี้นะครับดอกอย่างนี้นะครับ แต่ท่านไม่ต้องกลัวนะครับนี่ม่วงนะครับนี่ม่วง ท่านได้ขวดใหญ่แน่นอนนะครับรากชนกระถางไหมเนี่ย บางอันนี้ไม่ชนใช่ไหม ดูต้นนี้ได้ชนไหม เห็นไหมมันแป๊บๆออกมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมขาวๆเนี่ยออกมาแล้วนะครับ ขวดใหญ่แน่นอนนะครับนี่แล้วก็นี่คือ2ต้นได้2ต้นเลยนะครับนี่ได้ระฆังทองด้วยมั้งก็ไม่ใช่ ระฆังทองมั้งเนี่ยนะครับแล้วก็ต้นอะไรไม่รู้เนี่ยต้นหนึ่งนะครับ2ต้น อันนี้ก็สีนี้นะครับ อัน <coughs> นี้สีเหลืองนะครับ นี่ เหลืองตัวนี้นะครับเหลืองตัวนี้ไปจัดทำต้นนะครับ ดอกจะสวยมากนะครับ ต้นทรงใหญ่ๆนะครับ มาชุดที่2นะครับชุดที่2ก็อย่างนี้นะครับ ทำไมเขาไม่ตั้งหันดอกออกมาอย่างนี้นะครับให้ผมเห็น นี่ <laughs> นี่นะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ม่วงนะครับแล้วก็เหลืองตัวนี้นะครับตัวนี้สีส้มๆเนี่ย นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด่างตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยไม่รู้ชื่ออะไรนะครับแล้วก็ระฆังทองตัวนี้นะครับ แล้วก็ขาวศิวานนท์แล้วก็แดงตัวนี้ แล้วก็ เหลืองตัวนี้นะครับ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับชุดที่2นะครับนี่ดูภาพรวมนะครับ นี่ มาชุดที่3นะครับอาจจะไปเร็วหน่อยนะครับชุดที่3นี่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ดอกสีนี้ครับ นี่ ชุดที่3ดูกันเลยนะครับอันไหนที่ไม่มีดอกเดี๋ยวผมจะบอกนะครับนี่ดอกอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ต้นใหญ่แน่นอนนะครับ แล้วก็ด่างนะครับ แล้วก็แดงนะครับ แล้วก็ชมพูทรัพย์เจริญนะครับ ที่ยังไม่บานเนี่ยนี่ ตัวนี้นะชมพูทรัพย์เจริญ แล้วก็สีขาว แล้วก็แดงแบล็คเรดแล้วก็เหมยเซียง น่าจะเป็นตัวนี้นะ ใช่ไหมเอ้ยทรัพย์เศรษฐี แล้วก็บัวสวรรค์นะครับ อะไรที่ผมจำดอกได้ผมก็จะบอกนะครับ มาชุดที่ 4 นะครับ ลูกไม้นะครับ ใครได้ไปเนี่ยก็แจ่มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกไม้นะนี่ สวยนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ได้ไปในคละสีแน่นอนนะครับ แล้วก็แดงตัวนี้นะครับ นี่ แดงเวียดนามหรือเปล่าตัวนี้นะ ผมไม่มั่นใจนะครับนี่ เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ยังบานไม่เสร็จ แล้วก็ตัวนี้นะครับโอ้ยตัวนี้ ดอกใหญ่มาก บัวสวรรค์สีขาวระฆังทองนะครับ10 ต้นพันส่งฟรีนะครับ ต้นมันใหญ่นะครับ มันไม่ใช่ไม่เล็กๆนะครับ ถ้าผมเอาแต่ต้นใหญ่ ๆ มาก มันก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็จะไม่คละสีนะครับ เราก็ต้องมีต้นเล็กบ้างผสมบ้างนะครับ นี่ ระฆังทองนะครับ อันนี้ชุดที่ 5นะครับนี่ ชุดที่ 5 ก็จะมีนี่ดูใกล้ๆก่อนนะครับ จะไม่เห็นนะครับ นี่ ระฆังทอง แล้วก็ตัวเนี้ย ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ม่วงนะครับ ม่วงนี่ดอกกำลังตุมๆอยู่นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่บาน นี่ เห็นไหม ตัวนี้หางประกาศนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้แดง แดงด่างนะครับ แดงด่างนะครับ แล้วก็นี่เหลืองนะครับทรัพย์เจริญนะครับ 1,000 บาทส่งฟรีครับ มาชุดที่ 6 นะครับ ม่วงนะครับ ม่วงตัวนี้นะครับ ไม่รู้ม่วงอะไร ม่วงคำม่วงอะไรนะครับ นี่ ดอกคำมากเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมจะไปเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ระฆังทองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ได้ไปในคละสีแน่นอนนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เนี่ยบานแรกๆบางครั้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ออกเหลืองๆอ่อนๆเนี่ยนะครับ เนี่ยพอบานนานๆก็จะเป็นสีนี้นะครับ สวยมากนะครับ นี่ตัวนี้นะ นี่นะ แล้วก็หางประกัดแล้วก็สีเหลืองนะครับ เหลืองจันทรา 1,000 บาทส่งฟรีนะครับ มาชุดที่ 7นะครับ ชุดที่ 7ชุดที่ 7สีขาวนะครับนี่ขาว นี่แล้วก็เหลือง ระฆังทองแล้วก็เหลือง เหลืองอะไรนี่ เหลืองตัวนี้มีการขาวนะครับ แล้วก็ม่วงจินดานะครับต้นนี้มีม่วงจินดานะชุดที่ 7มีม่วงจินดาบัวสวรรค์ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ม่วงไต้หวันนะครับ นี่บันดอกนี้อยู่นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมก็พยายามจะแพนให้ดูนะครับ ให้แพนให้เห็นโคนนะครับ มันแล้วก็แดงนะครับ ค่าสีแน่นอนนะครับ 1,000 บาทส่งฟรีชุดที่8นะครับนี่ชุดที่8นี่อ่ะ ชุดที่8มีแดง มีหางปลากัดแล้วก็มีโคนคู่นะครับมีเนี่ยต้นคู่ด้วยหนึ่งต้นนะครับ ต้นคู่นี่มันคู่กับอะไรเนาะม่วง คู่กับตัวนี้นะครับ ระฆังทองแล้วก็ม่วงตัวนี้เนาะ ม่วงไต้หวันนะครับ นี่ใครอยากได้สีม่วงนะแล้วสีขาว นะครับหางปลากัดตัวนี้นะครับแล้วก็แดงตัวนี้นะครับแดง ด่างแดงนะครับ ด่างดอกแดง แล้วก็เหลืองจันทราแล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับมาชุดที่9นะครับโอ้ memory จะตัด ชมพูทรัพย์เจริญแล้วเหลืองนะครับแล้วก็แดงนะครับ แดงแล้วก็บัวสวรรค์แล้วก็ม่วงนะครับแล้วก็ ทรัพย์เศรษฐีแล้วก็ชมพูตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ออกเหลืองนะครับแล้วตัวนี้ก็ระฆังทอง แล้วตัวนี้ก็ นี่อย่างนี้นะครับ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับชุดที่9นะครับมาชุดที่10นะครับ memory จะตัดซะเนาะ นี่ ชุดที่10ให้ดูอย่างนี้นะครับอ่ะชุดที่10ใหญ่แน่นอนนะครับ memory จะหมดแล้วนะครับ7นาทีแล้วโอเคครับผมจากช่องบักทอง channel นะครับ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ สามารถเพิ่มไลน์ได้นะครับนะแล้วก็โทรมาก็ได้นะครับ ยังไม่มีปลายทางนะครับมีแต่โอนนะครับผมขอบคุณมากๆผมที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับนะฮะ โอ้ย memory ก็ไม่เป็นใจซะเลยนะครับผมสวัสดีครับ